บรรยากาศยามแรงๆพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง สวัสดีเบิดสุขุสุคน ข่าวเขียวงามเลยอยากลงไปเลาะเด้ใจจะขาดแล้ว ไปไหนก็ไม่ได้ ไอเบอร์เก้าทำอะไรไอเบอร์เก้า
ไม่รู้อัน มากเลยนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องหาขึ้นมาตะหนองพี่น้อง
เจ้าคือทิมลูกมันนี่
เอ้าเขาว่าเอาออกทิมแล้ววันนี้นะ
เอาใส่เบอร์เอาใส่โลดจะมีน้ำนั่นนี่ประจัก
บ่ได้ บ่ได้ออกทิมได้นี่พี่น้องเอ้ย ออกฟ้าไว้
โอ้มันถือเปื้อนหรือประจัก
อ๋อ นี่คือคนมันแก่
สีแกงปลาใส่ปีให้เมียกินหากไปตึกมาบ่
เอากับตึกมา
ตอนตึกนั่นบ่มีตากล้อง
นี่ บ่มีตากล้องเลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งตอนตึกนะพี่น้องใส่ได้บ่ปีเนื้อปลาในกล่อง
ไม่ใส่ให้ปลานะ เจ้าชุมเจ้าก็แกงกินตั้งหาคันบ่อยากค่อย
เอ้
เฮ็ดในคอยก็บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลาย
เอาใส่เลยบ่ปีนี่จริงเนาะ
ใส่ได้หรือละ
ใส่เลยเนาะปีเนาะ
อืม จะใส่ยังแน่เลยนี่
ใส่เกลือเป็นนัวหัวสิไข่
เออปลาแดกก็ใส่โลดปลาแดกสุกบ่เป็นหยังดอก
จังน้อยยังใส่
อืม ใส่ปลานะเอาปลามาเบิ่งดู
หัวปลาบ่ทันใส่
เบิ่งก็ได้พี่น้อง
ลง
จะใส่เกลืออยู่ในน้ำปีนี่
เออได้
อ๋อมันแหล่ได้
บ่เลยดอก
ไม่ใส่
มาอยู่ข้างใส่
ได้จากโตปลานะ คอยย่าง อ่าเฮ้ย อืม
มันแต่ปลาใหญ่
ใหญ่เลยได้พอมึงดูพอปลาเจ้านี่
เอาไปตึก
สามสี่นิ้วเลย สองสี่หกเจ็ดแปดโต ปลาตัวใหญ่เลยพอเอ้ย จิลงพายได้พายเทิงนี้ พี่น้อง ปลากับปลาเลี้ยงดอกค่ะมันปลาธรรมชาติก็คือสิยังหึง
ตอนตึกนะบ่เห็นพี่น้องบ่มีตากล้อง เพิ่นอยากกินแกงปลานี่
อืม แกงให้ข่อยซองสามตัวก็พอละค่ะจุ๊มเจ้าแม่สิกินได้แม่
แกงมันกะยังจะแกง
เอาแกงกินน้ำมันซื้อกับน้ำปีมันนี่ นั่นอีพ่อก็บ่อยากน้ำอีก
อยากก็กินแล้ว
ซอเก็ตเด้อ เจ้าเจ้าสิกินได้แม่ปิ้งบ่สิปิ้งค่ะนี่ บ่บ่เลยเฮ็ดเบิดเลย
แล้วก็สิแกงต่างหากนะ
เฮ็ดสองขั้นตอนอืม เออแกงเจ้าก็ต่างหากแกงข่อยก็ต่างหาก
แกงเสร็จ
เอาเคียงจุบดีดีกว่าเฮ้ยใส่อันนะบ่เอาเคียงมาจุบดี ผู้เคียงผู้ เออปลาปลายังเฮ้ยอันนี้นะ
ปลาเก็ต ปลานวลจันทร์บ่
ปลานนจันทร์บ่หรือปลายัง
ว่ามีแตะไคร่
ง่ายไว้รีพอสี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเลยนี่นะ อืมเธอครัวปลา เดี๋ยวพบพอกันอยู่ในตอนปรุงคุณนะพี่น้องให้เธอครัวก่อน ปีสมาแหลปีปี อีอีเทเดพัวเอ้ย <laughs> ตายแล้วมันแหละนั่นนี่บ่พี่น้องผู้เคยแกงปีนะคะบ่เคยได้เห็ดสูตรได้ในแนะนำในเด้อมื้อหน้าสิได้ปรับปรุง <laughs> ปีสมาแหละปีปีแต่เฮ้ยผักอีตูเอามาใส่ละลายเด้อหอมเด้อผักอีตูเด้อ ใส่รสของเพชรพอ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  พอเป็นยา
เอาปลามาใส่เลยได้บัดนี้มันฟดเลย
อืม อู้ทานนี่เอาตัวแตกใส่เลยเฮ้ยเด้อบัดนี้ แตกกับยามัน ใส่อาปลามาแต่แม่อู้ปลายังไปลงอยู่เลย
โอ้ปลา มันเปื่อยไว้นะ เจ็ดโต หืม
บอบอเอาไว้ให้พ่อเออ
ตัวนี้บ่
เออกับตัวน้อยนี่อีกตัวหนึ่ง
แล้วตัวนี้
เออนี่ตัวตัวทางซ้ำนี่
นี่
บอตัวทางนี้
นี่
เออ เออ คลิปนี่ลงให้มาอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ทำคลิปไว้แห่ไว้ก่อน จะประแดกใส่แล้ว
ยัง
ไปเอามาใส่ ปลามันเปื่อยไว้ไข่ดอกปีให้และสีนานเปื่อย ไผ่นี่คือบ่ได้ใจข่อยบอกมันเป็นหยังทานนี่
เนี่ยค่ะ
หมอหอดบ่โพดซ้ำ ใส่อีก ปลาแดกซุกเป็นหยังดอก
ใช่บ่
ใส่อีกอืม ต้องนัวๆปลาแดก เออ
เปื่อยเลยได้ป่ะอืม
แกงใส่ไก่เด้เนาะโอ้ยมือหนาเอาไก่มาแกงใส่ให้ข่อย
เป็นตาแซ่บแท้ ใส่ผักอีตู้แล้วพี่น้อง ใส่ผักอีตู้แล้วก็ปรุง
ไปกินผักอีจุให้ถือผักอีจุด้วย ไปถือผักบัวลาปลาใส่
อืม เป็นตาแซ่บดีอายทวนทวน
แหลกปี้ๆให้ได้
<laughs> แลบปี้ปี้นี่เป็นตาแซ่บว่ะพี่น้องพี่น้อง
หมอนั่นแล้วแกงหมอนี่ต่อพี่น้อง สองหมอตัวนี้ก็สิแกงปลาคือกัน หักใส่กันกับเห็ด ปลาเป็นแกงเห็ดไปเลยบัดนี้ ตัวน่ะบ่เคยแกงใส่กันกับปีเลยบ่กล้าใส่ แกงไผ่แกงมันดีกว่า ใส่ยังไงเลยในหมอใส่บ่แล้ว
อืมยังตกได้ เรื่องใส่ไป
คิดไว้คิดไว้เผื่อมันสิสุกอีก เห็ดสุกก่อนพี่น้องจึงเอาปลาลง
อ่ะ
หากว่าใส่เบิดแล้ว
นั่งเป็ด
อืมยังหมักเผ็ดนิดหนึ่งตอนนั้นว่ายังปลาแดก บัดมันยังหมักเผ็ด
<laughs> ลืมมะเป็ดนี่
โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยน้ำผู้เห็ดนี่เด้ เบิดหันยังอันหนึ่งเบิดหนึ่งยังอันหนึ่ง เอาล่างโคกลง หมอนี่เขาซิมน้ำจิน้ำน้อยหนึ่งดอกพอหาอยากมันเผ็ดโพดเบิ่งคักแหละ แกงสองหมอสามหมอเนาะพี่น้องเนาะ อุกอ่างบัดเพิ่นเมื่อนี่เด้เฮาสิได้เด้ เอาลง เอาอีก บ่ต้องตอง บ่ต้องตอง อืม ซีมึงมันแซ่บไปจังเอาปลาลงเพราะว่าปลามันอันนั้นแห้ง อุกอ่างพี่น้องเอ้ยอุกไว้ถ่าเลย สภาพเฮาพัวเมื่อได้สิเป็นยังไงเด้อ
ว่าอยู่
<laughs> ไม่เลย
คลิปเดียวสามเทื่อเว้า
จิบเถื่อเว้าซาเถื่อเว้าก็เว้าอยู่นี่แล้วมันอุกเลย อุกอ่างเลย ทั้งลูกกับปะนั่น อีพ่ออีแม่ก็งัวโอ้ยเฮ้ย ข่อยเจ้าสิได้กินแต่ขี้ลูก <laughs> ซะบ่จัก เราเบิ่งเราชมติดตามต่อไปพี่น้องเอ้ย ระบายให้พี่น้องฟังล่ะ
ฟังพี่น้องใส่เกลืออีก
ใส่อีกอยู่เป็นนวล
อืม
เอาปลาลงเอาปลาลง ซีมึงดู น้ำมันใสโพดแล้วนะ ค่อยว่าน้ำน้อยจะตื่มน้ำบ่
อืม
แล้วมันน้ำมันวักลายน้ำเห็ดออก เอาปลาลงมาเนี่ย
สุดยอดเลยบัดนี้
สุดยอดเลยบ่ อย่าเลยเลยลาย ชมกันมาอื่นโดยพี่น้องคลิปนี้บอกอีกครั้ง อืม หยิกลงหยิกลง หยิกลงให้มันถ่วม ปิดไว้อีกครั้งหนึ่ง
ไผตู้พี่น้อง
อีโพนนะจ้างเหรอ
หอมเตะดังฮอดสามโลกพี่น้อง
โอ้ยพอกันตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ หมดเวลาสุกพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ แกงปี
มาพี่น้องมาพี่น้องแกงเห็ด
มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ดมีแต่ปลากับปลาแต่ยับไปนั่งห่างอีพอทั้งคนเออ
เห็ดประเทศลาวออกคูจินหญ้าเด้
มามากินข้าวพี่น้องกินข้าวแรงนำกันเด้อ
อีเมกูร่มกับลูกสาว ปุกปิดไว้ก่อน เออ บรินุ่งอันเสือขับ ยาน้ำนมบ่มา ของอีแม่อันนี้นะ เราสิกินกับ ปิ้งเฮ็ดแต่เว้น แซ่บบ่พอ
ข้าวมันไม่อิ่มเห็นเนาะ
แต่ว่าตอนปลานะมา
น้ำหลายคนเนาะจริงจัง
ผักอีตู่หอมหอม
มาขาไปทางนำ
หัวมันละ มันขึ้นเขาบอก มือหนึ่งครั้ง
กินไว้บ่ มันตื่นนะพันผู้ผู้
อีพอยังบ่แล้วปีงเฮ็ดบ่
อืม
ปีงเฮ็ดละโงกจะเห็น เอาอีกมั้ย
อืม
หมดเลย
นำบ่ น้ำจับแต่น้ำเบิ่งได้ลูกเนี่ย
มีแต่เฮ็ด
นี่
อืม มันมากหลายหลาย
เอาปิดค่ะ
ดอกไม้นะ ลืม
เขาตู้เย็นยังมั้งเย็นมาแล้ว
เนี่ย ปะเสีย ปลาไผ่ ของอยู่ของกิน
ปลามันก็แซ่บเองปลาเนาะ
ฮะ
ก็แซ่บมันก็ไปตั้งปลานะง่วงก็แซ่บอ่ะ
อือ กินในตอนเฮ็ดบ่ น้ำมาเถอะนี่ มืออื่นไปตึกปลามาใส่
อ๋อ พอแล้ว
โย
กินบ่ได้กินง่ายสิแล้ว
น้ำแกงมะเขือ
เบิดปลาไปแล้วกูมันไงเนาะ
ไปยาไปตึกไปลงมาเถอะหนาไปตึกมาให้กินอีก
ปล่อยพอบ่อยากปล่อยมีนะ
อยากตึก
มีแต่อยากตึกบ่อยากตึกพอ
จัดนักร้านนาทีเติบเด้อพี่น้อง แซ่บ
สังเกตรถพี่น้องเอ้ยกันในบ่จอยให้กินข้าวกับ เมียนะ กับแฟนนะ
จอย จอยวานปลาเด็ดหยุ่งเบิดแหก็ ปลาไหล
เราอ้างบักสุ่มแล้วแต่มันก็อยากขึ้นมาเลยค่ะ
ดูเป็นยังไง คนแล้วมันสิโดดคนเรา โดดบ่โดดน้ำแม่ที่ตาย
ตอนปีก็กินได้
โดดน้องได้ผู้ป่วยปลาน้องเดียวนะ มึงอยากดู อยากดูมึงก็ผ่านเงินมาซื้อปลาลงเมียกับแม่มันมา กูซื้อเมื่อสองสามพันกูไม่ได้ให้ดู
เอาปลาตัวนี้ คือว่าปลาตัวนี้สองตัวบ่เลย
กินนะเราฟัง
แซ่บไปพี่ต้องกินข้าวแซ่บแซ่บ
อ้าวจ้ะอ้อนแต่เที่ยว
โอ้ยไฟสะออนแล้วเท้าเขียว
มาเลยแม่แม่
โอ้ยบ่ได้เอามอน
เขาจะไปเจ้าหนึ่งเห็ดมากิน นี่ปิ้งเห็ดกันเอา เอาเกลือมาเร็วเกลือเกลือ
บ้านเราก็ปูไว้ปูดอกปูบ้าน บัวพันกับปล่อยก้างไงหน้าไม่ได้พวกอ่อน
อืม มันแซ่บ
เคลียร์แม่เคลียร์น้ำมักจับเคลียร์ค่ารักค่าคณะมักจับแม่อีหลาไม่รับนะ
อยู่ตลาดไรผมทำนี่เอง
มันจะเห็นหัวกันดิ
พ่ออย่าไปยังเอ้ย
ปล่อยผมทำนอก
ผมพอกันคลิปหนาเราปิดคลิปนี้เฮ้ย
แล้วอะไรก็กู ไอ้นะ
กินต่อ
อ่าพี่น้อง
ลาบกินต่อ พี่เมย์ให้กลับมา
แล้วลูกไทยหนึ่งอันอุ่นแม่อันนี้
เออจะนอนก่อน